แวบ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  เออไม่แหลกเลยเว้ยถ้าไม่แหลกนี่สบายเลยครับเสร็จหมีแน่นอนนะโอ้ combo สนุกดีครับจบ ทำไปตายชึ้งชึ้งนี่โอ้โห นี่คือการ combo ของท่านะครับไร้กาจจริงๆ อะไรอะไรตัด combo ซะเลยแวบวบ เออเจอท่าไม่ตายครับ ราชันนกสยบม่าน ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Black Beacon นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับเปิด Global Beta Test นะครับ ทาง iOS และ Android เพื่อนๆสามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะถ้าเดี๋ยวค่อยพูดนะครับว่าเป็นแนวไงนะครับเออเป็นแนว action อาร์ พี จี นะครับก็มีนี่อันนี้เป็นแทงแน่นอนเลยมี step stack หลบด้วยนะครับ stack เอาโล่ชนนี่โอ้ คือเท่าที่ลองเล่นดู action มาทำมาค่อนข้างลื่นไหลนะครับค่อนข้างดีนะครับ ก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็คล้ายๆ Genshin เลยแหละเออ combo burst burst นะครับ after combo อ๋อก็เป็นแบบ combo กด skill นี้ไป skill นี้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คำสั่งสองนี่ยกโล่เนาะนี่โอ้โห เจอโล่กระแทกหน้าเข้าไปเละครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะครับนี่จะมีน้องผู้หญิงด้วยนะครับ นี่เราสามารถสวิตช์ทำไปตายได้ด้วยยักษ์เปี้ยงเปี้ยงโอ้โห อันนี้หมีไม่ได้เปิดภาพสวยสุดนะครับหมีใช้แค่เอ่อ เอช ดี นะครับ แต่มันจะมี เอ่อสวยกว่านี้โอ้โหขนาดแค่นี้หมีก็แหลกแล้วนะ โอ้โหโอ้โหแหลกจริงๆนะเนี่ยแต่ว่าภาพสวย action ก็ combo ทำมาลื่นไหลนะครับ ถือว่าน่าเล่นอยู่นะถ้าใครชอบ action นะครับ โอ้โหถ้าไม่ตายฟุลิงโอ้โหสวยสดเลยครับผม จัดไปอีกทีครับเออโอ้โหนกชนนกจิก เหมือนว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยู่ในสถานะตรงนี้เราสามารถใช้ท่ารัวๆได้นะครับ อะไรประมาณนี้ อุ้ยโดนตีเลยครับสลับตัวได้ครับสวิตช์ เหมือนเกนชินเป๊ะเลยถ้าถ้าแนวเล่นอย่างนี้นะครับ อุ้ย ไปเยี่ยง แป๊บนี่โอ้โหนกจิกนี่นึกว่าเล่น Hunter เนี่ยนกจิกโอ้ยแหลกครับแหลกสงสัยเดี๋ยวมีต้องไปปรับ normal แทนนะครับ แหลกนะเนี่ย นี่น่าจะนางเอกนะครับน่ารักอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดแนวอ้าวบอสแล้วเหรอ โอ้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสู้เลยแล้วกันครับถ้ามาขนาดนี้แล้ว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงแนวเกมก่อนนะครับเป็นเกม สาม ดี เอ อาร์ พี จี นะครับโดย Golden Hole นะครับดำเนินเรื่องราวอยู่ในโลกอ่ะสงสัยต้องสู้แล้วนะครับ เขาบอกให้เราเอ่อยกหลบเวลาโดนโจมตีนะครับ โอ้โหแหลกมากเลยเดี๋ยวขอขอปรับภาพก่อนไม่ไหวแหลกจริงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยโอ้โหไม่มีปรับหรอวะ เออเนี่ยครับขอปรับหน่อยครับไม่ไหวจริงๆ เสียงเอาแค่ระดับกลางพอ เอ๋ตะกี้เห็นอยู่แบบๆตอนเข้าเกมมันมีให้เลือกนะครับ ตอนเข้าเกมมีให้เลือกนะ อืม น่าจะ Battle แล้วแหละ เอา เอาเรียกเป็น Battle Damage คือเรียก Damage แล้วถ้าปิดไปก็ช่วยเล่นนิดหน่อยอะเออ ลื่นแล้วครับ นี่เราต้องหลบการโจมตีครับ อย่าไปโดนนะครับ เออ ลื่นแล้ว ลื่นแล้ว มา เฮ้ย มีลากตะขอครับ หลบโชยดูดิอ่ะชวบเฮ้ย โอ้โห ไม่โดนครับ เฮ้ย หลบมาชุบมาชุบมาชุบ โอ้โห เต็มเต็มเลย มันต้องแบบลง ลงถึงกึ่งหัวแล้วค่อยกดอะไรเงี้ย อันนี้ต้องทำลายมือนะ เอานางเอกมาดีกว่าครับ นางเอกน่าจะดำ โอ้ มีแหลกมากเลยว่ะ ค้างแล้วว่ะ โอ้โห ค้างเลยครับ ขออภัยเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเล่นมือถือ เอ้ย เล่นคอมจะดีกว่านะ หมีว่า แวบแวบให้พี่โดนครับบอกเลย ทำไปได้สุดยอดครับ โอ้โห แหลกโคตร นี่หมีก็เล่น iPhone แล้วเนี่ย ยังแหลกเลย แต่ว่าเวลาเข้ามาก่อนเล่นมันจะมีปรับภาพ อันนี้หมีแนะนำให้เพื่อนๆปรับ normal นะครับ ถ้าใครจะเล่นในมือถือนะครับ อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ย โอ้โห บอกตรงเลยนะ ไม่รู้เลยว่ามันโจมตีอะไรมา เพราะว่าแหลกครับ เอ่อ เดี๋ยวเราใช้ท่าไม้ตายส่วนนะครับ ทำลายมือมาสองอันนะ เท่าที่ดูนะครับ ทำลายมือสองอันมันน่าจะตกลงมาให้เราล่วง อ่า ตามสตูตามสเต็ปของเกมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่น่ายากขนาดแนวตระกูลโซดูแล้ว ถ้าตระกูลโซนี่ต้องทีสองทีตายแล้ว <laughs> นี่ โอ้โห มีตัดภาพมาที่เราด้วยนะ แบบจ่อๆเลยนะครับผ่านนะ สำหรับมีผ่านนะ ก็คือแนวเกนชินเลยอ่ะ เออ แต่น่าจะไม่มีตืนปีนตึกมีอะไรพวกนี้ครับ น่าจะอะไรแบบนั้น อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดต่อนะครับผม เอ่อ ที่ใกล้เคียง ถึงข่าวโกลาหลนะครับ สวมบทบาทเป็นผู้มาเยือนนะครับ ก็ตัวเราเป็นผู้มาเยือนก็คล้ายๆแบบแนว Dark Souls อย่างนั้นอะ
How strange. You and Sora
แนว Dark Souls ก็คือ So Chosen One ผู้ถูกเลือกใช่ไหม
have already gained the permissions.
เราก็น่าจะเป็นตัวเอกนะครับ ส่วนหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรรับเพื่อไขปริศนาโบราณและตามร่องรอย ความสมดุลที่เอ็นเอียงระหว่างเทคโนโลยีตำนานเก่าแก่นะครับ แล้วก็สร้างหอคอยแห่งนี้เพื่อควบคุมจับตาดู beacon นะครับ แล้วหอสมุดบาเบลมาหลายพันปีแล้ว เราเรียกตัวเองว่าสหพันธ์อีเมอันนะครับผม ประมาณนี้นะ เขาถามว่าเราเป็นใคร เออเราถามเขาว่าเขาเรา ถามเขาว่าเขาเป็นใคร
I'd love to introduce myself, but
อ๋อเขาเป็นผู้ควบคุมดูแลหอคอย
as much as I'd like to catch up,
นี่เองนะครับ
the current situation doesn't allow it.
อ๋อ อ้าวได้เล่นน้องเขาเฉยเลยครับ โอ้น้องใช้ เคียวนะครับ
Listen up and remember every word I'm about to say.
โอ้ยครับนี่ โอ้โหดูท่าฟาดโอ้โหแหลกจริง ว่ะ
You're still inside the anomaly.
อันนี้บอกเลยนะ ถ้าเล่นมือถือให้ ปรับ normal ก่อนเข้ามาเล่นนะครับ
You've arrived in the sector twenty-four hours ahead of your timeline.
อันนี้แนะนำเฉยๆนี่โอ้โหท่าชาติทำสวย นะ
What you're seeing now is the future that's bound to happen.
นี่ต่อเนื่องมากครับโอ้ โหสวยสด งดงามอลังอลังการสุริจักรนพเสียร แต่ปัญหาคือกูโคตรแหลก <laughs> อยากหลบมากเลยแต่แม่งแหลกมาก
Let's be a bit more serious.
เล่นได้อยู่ครับตอนนี้เออคือโอ้โหเออหายแหลกแล้วนี่ว่าโอ้โหนี่ถ้า action มันทำมาสวยมากนะครับชวบนี่โอ้ยบอสเหรอโอ้โหอย่างนี้รอรอไม้ตายอยู่แล้ว นี่เขาบอกบอกว่าเวลาถ้าเราโจมตีมานะครับ เราสามารถปัดการโจมตีได้นะครับ นี่ให้เราฟาด Heavy Strike ครับผม นี่ ปัดได้ครับ
You have the permissions to access the Library of Babel, and you must do it.
แล้วก็ทำไปตายส่วนเลยครับนี่โอ้โหนี่นั่ง โอ้ยกระตุกมากหวีบอกเลย แม่งค่อยกระตุกเลย
Interesting fellow.
อ๋อ ก็ทั่วๆไปอ่ะ ของแนวเกนชินก็ประมาณเนี้ยครับหลบ strike แล้วก็เนี่ย parry ปัดอะไรอย่างเงี้ ย
Interesting fellow.
<laughs> ถ้ามันถ้ามันไม่ lag มันจะเล่นได้ง่ายมากครับ อันนี้มัน lag มันก็จะแบบ <laughs> อีกอารมณ์หนึ่งเลย โอ้โหค้างแล้วกู แต่ก็ยังปัดได้อยู่ครับ เออ เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ เรียบร้อยครับ ขออภัยนะถ้ามีแหลกๆนะครับ
Here it comes.
ลูกนี้หมีในหมีไปเล่นในคอมดีกว่า หรือว่าในมือถือจะไม่แหลกไง เออ
Farewell.
เดี๋ยวในเรื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ขอรีวิวเกมระบบต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ ขอได้เข้าใจก็พอแล้ว ขอเข้าใจก็พอแล้ว นี่ไง อันนี้แปลว่าเราจบ tutorial แล้วครับ เราก็จะมาอยู่สถานที่หนึ่ง น่าจะมีกาชาแน่เลยใช่ไหมเนี่ย เปิดนู่นเปิดนี่อะไรอย่างงี้ ตอนนี้เราอยู่อ๋อมาเกมไปเล่นเป็น chapter นะครับ เล่นเป็น chapter นะ โอ้ ตัวละครน่ารัก
I rarely engage in joint operations with others.
Execute.
ขอแอบส่งตัวละครแป๊บนึง <laughs> มันไม่ให้อ่ะ มันบังคับไปอย่างเดียวเลยแป๊บนึงนะครับ
What you just experienced.
นี่น้องดำครับ น้องนานานะครับ โดนดูดไปนะครับ อันนี้ตัวเอาตัวหลักเราเหมือนเดิมดีกว่า มาเลยเอาแฟบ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 เออ ไม่แหลกเลยเว้ย ถ้าไม่แหลกนี่สบายเลยครับ เสร็จหมีแน่นอนนะ โอ้ คอมโบสนุกดีครับจกทำไปตาย ชึ้งชึ้งนี่ โอ้โห นี่คือการคอมโบของท่านะครับ ไร้กาจจริงๆ อะไร อะไร ตัดคอมโบซะเลยแวบวบ
Ansu.
เออ เจอท่าไม่ตายครับ
End it all!
ราชันนกสยบมาร
Are you all right? I see.
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมีขอรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอยากรู้
Hmm?
ว่า
I think I just heard a noise from that bookshelf.
Black Beacon เป็นยังไงก็สามารถทดลองดาวน์โหลดได้นะครับ ใต้คลิปเลยครับ โหลดเล่นได้เลยฟรีนะ เป็น test เอ่อ น่าจะเป็น beta test อยู่นะครับ เพราะว่ามันยังต้องโหลดแบบ test อยู่เลยตอนนี้นะ
Looks like some.
อ่า ก็ขอให้คนเล่นเกม Black Beacon อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับ